วันนี้ป้าพามาดูวิธีการจัดสวนง่ายๆ จัดสวนยังไงให้ได้ประโยชน์สองอย่างสามอย่างนะคะ แล้วมองเลยขึ้นไปวันนี้ก็ได้เห็นมะม่วงที่ดกมากๆเลยนะคะ เป็นมะม่วงแก้วพันธุ์โบราณค่ะ ต้นนี้ป้าได้ขุดมาปลูกตอนเขาโตแล้วนะคะ แล้วก็มาดูต่อเนื่องไปเนาะ ทุกวันนี้ก็ยังเอาน้ำซาวข้าวมาเทใส่เขาอยู่เลยนะคะ เขาก็จะ เอ่อ ได้สารอาหารที่ดีจากน้ำซาวข้าวที่ป้าได้เอามาราดรดนะคะ ข้างล่างใต้ต้นมีอะไรบ้าง ป้าก็นำหญ้ามาเลยค่ะ หญ้ากับใบไม้นะคะ เอามาใส่ในล็อกนี้ค่ะ ในล็อก เอ่อ ป้าก็จะเอากระเบื้องเหลือๆมาซ้อนๆซ้อนๆแล้วก็ปักกั้นเอาไว้นะคะ ด้านล่างนี่จะเป็นใบไม้ ด้านบนป้าก็จะปลูกพวกหอม ต้นหอมแล้วก็ใบกะเพรา ใบโหระพาไว้ทานนะคะคนนี้ แต่ส่วนตรงนี้ตอที่ป้ากั้นไว้แล้วเนี่ยนะคะ เขาเริ่มจะย่อยสลายแล้ว จะไม่สามารถกั้นกำแพงตรงนี้ไว้ได้แล้ว ป้าจะต้องไปหาหลักมาปักแล้วนะคะ เพราะว่าตอไม้เนี่ยเขาได้ย่อยสลายกลายมาเป็นปุ๋ยแบบ หืม มันน่าตื่นเต้นมากนะคะเนี่ย มันโอเคมากเลยค่ะ เวลาเราหมักปุ๋ย เพราะในล็อกปุ๋ยของเราเนี่ยนะคะ เพิ่งจะรื้อไปเนาะ ในล็อกปุ๋ยนี่จะมีขี้วัว มีขี้วัวทำให้ตัวด้วงตัว เอ่อ ไส้เดือนนะคะ กิ้งกือ มาช่วยกัดกินใบไม้หรือตอไม้ตรงนี้นั่นเองนะคะ สำหรับป้าแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็นี่ค่ะ ตัวช่วยของเราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ใต้นี้ป้ามั่นใจว่ามีตัวด้วงแน่ๆ เพราะว่าด้วงเขาจะชอบเป็นกินมูลวัวนะ นี่ตรงนี้ถ้าป้าแกะออกนะ โอ้โห ตอนี่นะคะ กลายเป็นดินไปเลยค่ะ คือสุดยอดมากๆป้าจึงอยากให้แนะนำว่าถ้ามีตอไม้เราไม่ต้องไปโยนทิ้งไกลเลยค่ะ เอามาวางไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวเขาจะย่อยสลายเอง อย่างที่แน่ๆเลยนะคะ ถ้าเรามีมูลวัวเองเนาะ เราก็เอาตอไม้หลายๆตอเลยค่ะ ถ้ามีหลายๆตอที่เราตัดทิ้ง ที่ใครเขาทิ้งไม้ทิ้งอะไรก็ได้ค่ะ เอามากองรวมกัน เยอะๆ เอารวมๆเลย แล้วก็ตักขี้วัวมาใส่ ตักขี้วัวมาใส่ แล้วก็เอาใบไม้มาสุ่มๆๆๆไว้ เป็นที่อยู่อาศัยของตัวด้วง แล้วก็ไส้เดือนกิ้งกือ ทำให้ย่อยสลายกลายเป็นดินได้ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อดินเลยค่ะ เรานำตรงนี้แหละค่ะ ไปผสมดินของเรา ไปผสมแกบ ไปผสม เอ่อ กากมะพร้าว แล้วก็จะได้ปุ๋ยชั้นดี เป็นอาหารของต้นไม้ต่อไปนะคะ ไปทดลองทำดูนะคะ ป้าว่าแบบนี้ได้ผลจริง ได้ประโยชน์ด้วย ไปทำจำหน่ายก็ได้ ทำใช้เองก็ได้นะคะ สำหรับการที่เรามีใบไม้มีตอไม้ อย่าไปเผาทิ้งค่ะ ทำประโยชน์เลยค่ะ ศึกษา ศึกษาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราก็รู้วิธีการนะคะ วิธีการทำมันไม่ยากเลย เราก็ไปหาซื้อกระเบื้องก็ได้ค่ะ ถ้ากระเบื้องเก่าๆเขาขายแผ่นละไม่กี่ตังค์หรอกค่ะ ประมาณสิบบาท สิบสองบาทเนี่ย แต่ป้าไม่ไม่ต้องซื้อนะคะ เขาเอามาให้ถึงบ้านเลยเนี่ย เอามาทำแบบนี้เลยค่ะ เอามากั้นๆตั้งไว้ แล้วเราก็นำใบไม้มาเทนะคะ นำใบไม้มาเทเทเท แล้วก็สลับไปกับขี้วัวนะคะ ใบไม้ขี้วัวหญ้าก็แล้วแต่ สำหรับป้าป้ามีชั้นอันนี้แล้วไม่ได้ใช้แล้วนะคะเขาผุแล้วผุพังแล้ว ป้าก็มาวางทับเพื่อที่จะวางต้นไม้ต่อไปนะคะนี่ถ้าป้าไม่มี เนี่ยค่ะ ป้าก็ จะทำให้เขาสูง แล้วข้างล่างเรารดต้นไม้ใช่ไหมคะ ข้างล่างก็จะกลายเป็นว่า ได้น้ำจากต้นไม้เนี่ยไปย่อยสลายใบไม้ที่เราหมักไว้ข้างล่างนั่นเองนะคะ ได้เร็วด้วยค่ะ ย่อยสลายได้เร็วเดี๋ยวป้าจะพาไปดูที่ป้าตักกำลังตักอยู่นะคะ ต้นไม้เนี่ย ทั้งบนทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ป้าตั้งไว้บนกองปุ๋ยนะคะ พอได้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ ป้าก็เนี่ย สิ่งที่ได้มา ชัดเจนมาก นี่คือใบไม้ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยป้าก็จะนำไปผสมกัน หรือว่าจะไม่ผสมก็ได้ค่ะนำไปปลูกเลยทีเดียวก็ได้ เนี่ย ใบไม้ที่ป้าหมักไว้นะคะ ก็จะมีตัวช่วยนี่ นี่เยอะเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ป้าไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะ จะมีตัวไส้เดือนที่สมบูรณ์มากๆ ตัวใหญ่มากๆ เพราะป้าเอาพวกเศษอาหารมาใส่ด้วยไงคะ เศษอาหารตอนใส่ป้าก็จะใส่ เอ่อกากน้ำตาลบ้างขี้วัวบ้างกากน้ำตาลก็ไม่เยอะนะคะละลายน้ำแล้วก็มาราดรดเพื่อที่จะดับกลิ่นเขานั่นเองนะคะ แต่ขี้วัวนี่ดีมากๆ มากถึงมากที่สุดคือเขาจะเขาจะทำการ จะมีตัวจุลินทรีย์อยู่ในขี้วัวนะคะเขาจะมาทำการย่อยสลายเศษอาหารให้เราอย่างดีเลยสามเดือนเกลี้ยงไม่มีกลิ่นไม่มีเหลือนะคะ ป้านำไปใช้หมดหมดเรียบร้อยนี่ป้าก็จะใช้ประมาณเนี้ย พอมีหญ้า พอเอาหญ้ามาใส่ป้าก็จะไปเอาดินตรงนี้มาทับหญ้าตรงนู้น เพื่อเป็นการ หมุนเวียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหมุนเวียนเราก็จะได้ทั้งดินจำหน่ายทั้งดินใช้เองโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ จึงอยากแนะนำเพื่อนๆทำเถอะค่ะทำแบบนี้มันคือความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์มากๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่คอยสนับสนุนป้ารองแล้วก็ให้กำลังใจป้ารองตลอดมาเนาะเอ่อขอให้ทุกท่านมีความสุขความสบายใจเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้โชคดีมีแต่ความปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ